React แรกอะที่รู้ว่าได้ใส่ชุดแมวอะก็คือแบบว่า เอ๊ะ official เขาจะรู้หรือเปล่านะว่าเรากลัวแมวอะไรเงี้ย member คนไหนชอบนับอยู่เลขเดียวอ่ะนับหนึ่งสวัสดีค่ะนับหนึ่งสวัสดีค่ะนับสวัสดีค่ะนับหนึ่งเมื่อไหร่จะนับสอง
笑え笑た笑た笑た Warota People どこの誰か名前隠した騒げ。
ค่ะทุกคนใครยังไม่ได้ไปดูนะคะ ไปดูกันได้ใน Youtube นะคะ ไปดูกันได้นะคะ Teaser Warota People นะคะ ใน Youtube BNK forty-eight นะคะ กดเข้าไปเดี๋ยวนี้ทุกคน อย่าลืมติดแท็กด้วยนะคะ Hashtag Teaser Warota People นะคะ ไปเมาส์มอยกันนะทุกคน จริงๆก็ไม่ได้ส่งนะ ว่าไป Teaser ได้มีมเยอะเลย ทุกคนจะบอกว่า teaser อะที่เป็นแบบว่าที่แบบว่าสอกโดนพี่ออนอะคือไม่คือไม่รู้เลย แล้วพี่ออนก็ไม่ได้พูดด้วยว่าโดนอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า พอมาดูมาย้อนดูแล้วก็แบบว่าเฮ้ยฝากถึงพี่ออนยายพี่ออนจะว่าไหมถ้าศอกหนูไปโดนตา แล้วก็อันนี้ด้วยอ่ะมือตรงเนี้ยคิดว่ายกสูงแล้วอ่ะบังหน้าน้องงีพอดีเลยอ้าวเหรอ อ๋อพี่ออนก้มมาฝั่งนี้เหรอ ใช่ทุกคนนะจะบอกว่าตอนแรกอะ react แรกอะที่รู้ว่าได้ใส่ชุดแมวอะก็คือแบบว่า เอ๊ะ official เขาจะรู้หรือเปล่านะว่าเรากลัวแมวอะไรเงี้ยเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันช็อกมาก แต่ว่าไม่รู้ว่าในความเป็นแมวอันนี้ความหมายมันคือยังไง แต่อาจจะเป็นว่าแมวกวักหรือเปล่า เพราะว่าเรามาจาก jungle อะไรอย่างเงี้ยแบบกวักสิ่งดีๆ หรือเปล่า ไม่รู้นี่คิดเองไงก็อย่าเป็นฉันว่าไม่คิดไปเอง เออกลัวแมวแต่ได้แต่ได้แมว what นี่ไงคนดูเยอะไง เล่นเข้าไปสิโทรศัพท์โทรศัพท์เนี่ย ระวังคุณแม่ว่านะคะทุกคน ทุกคนจะเล่าที่มาที่แบบว่าเป็นแฮชแท็กหัวเราะเซ่แล้วก็คณะตลก สี่สิบแปด คณะตลก สี่สิบแปด ชวนยิ้ม อ่าแฮชแท็กนี้นะคะหัวเราะเซ่คือที่มาก็คือว่าตอนแรกเอาจริงๆ รู้สึกช็อกมาก คือไม่ได้เป็นคนคิดเองนะแฮชแท็กนี้แล้วก็แบบว่าแคมเปญนี้แบบว่า official คิดมา ซึ่งแบบว่าเออเราก็เข้าใจว่ามันก็ค่อนข้างแบบเข้ากับเรา แล้วก็แบบเข้ากับเพลง Warota People ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าการที่เราจะเล่นตลกอ่ะ มันต้องแบบว่าอยู่ในแบบว่าสถานการณ์ที่เราไม่ได้คิดไว้ว่าแบบว่าเออมันจะต้องตลกตรงนี้มันเป็นความแบบ flow ธรรมชาติในตัวของเราเองอะไรเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยเราก็คิดแล้วว่าเราจะเล่นอะไรดีเราก็แบบเครียดเลยเราแบบอืมเล่นอะไรที่มันตลกแล้วต้องอยู่คนเดียวไม่มีคนมาแบบว่าคอยรับส่งกับเรา ก็เลยแบบอ่ะนั่งนั่งอยู่แล้วก็เล่นโทรศัพท์ของเราปกติใช่ไหมคะแล้วก็ feel เดิมนะคะมาก็จะแบบว่าอยู่ดีก็พูดเรื่องโทรศัพท์ใช่ป่ะแล้วหนูก็แบบว่าเออเราเคยไลฟ์พูดต่างๆนานาถึงแบบมาเราว่าแบบว่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ซึ่งทุกคนอาจจะแบบไม่เห็นภาพจริงๆ ก็เลยอยากจะเอามาให้เป็นเป็นสถานการณ์ที่แบบจำลองขึ้นมา อยากให้ทุกคนรับรู้ว่ามันเป็นแบบนี้ เราอาจจะมีแม่คนเดียวกันหรือว่าแบบว่าเหมือนกัน อาจจะเข้าใจกันก็เลยอ่าทำมาเป็นคลิป แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆอาจจะทำยาวกว่านี้ แต่ว่า ด้วยเวลามันน้อยเนาะแล้วมันค่อนข้างแบบเร่งก็เลยได้มาประมาณนั้นนะคะแต่ว่า รีบทำสุดๆเขาคือเขาชี้คือเขาดูแล้วเขาแบบเฮ้ย นี่หมานี่อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็รู้ตัวเองแต่ถามว่าก็เหมือนเดิม <laughs> ทุกวันนี้เหมือนเดิมบอกมาหิวข้าวมาก็คงแบบ กินไปเลยนะโทรศัพท์โทรศัพท์เนี่ยงงหิวข้าวกินโทรศัพท์มีไลฟ์ไลฟ์แล้วแม่โยนเกิบมาไหมไม่เพราะเราส่วนใหญ่เราไลฟ์ลับหลังต่อหน้าต่อหน้าเราแบบมาสวัสดีค่ะอย่างงี้มาไปปุ๊บสวัสดีค่ะมา ดูอีกรอบหนึ่ง เพื่อความชัวร์นี่ทุกคนต้องทำอย่างนี้นะคะ บอกเลยว่าแบบ มันคือแบบว่าส่วนส่วนน้อยของ เอ็ม วี มากๆทุกคนคือแบบภูมิใจนำเสนอ เอ็ม วี มากนะทุกคนมันมีรายละเอียดนะ ค่ะก็จะเห็นแมวสีชมพูนะคะบานเย็นนะ บานเย็นไม่พอเรืองแสงด้วยนะทุกคนถ้าไม่เห็นนี่รบกวนตัดแว่นนิดนึงจริงๆถ้าถ้าถ้าดูถ้าดู เอ็ม วี เต็มน่าจะต้องแว่นแว่นกันแดดเพราะว่า สีเสื้อสีเสื้อค่อนข้างแสบตา ถ้าดูจบนี่แบบ แสบตานะคะแนะนำให้ซื้อแว่นแว่นรอไว้เลยดีกว่า member คนไหนชอบนับอยู่เลขเดียวเฉลยนะอ่ะอ่ะอ่ะตอบไม่ได้ตอบไม่ได้อ่ะนับหนึ่งสวัสดีค่ะนับหนึ่งสวัสดีค่ะนับ สวัสดีค่ะนับหนึ่งเมื่อไหร่จะนับสองสวัสดีค่ะนับหนึ่งนับหนึ่งอ่ะ <laughs> ได้ปะไม่ได้ บ๊ายบายค่ะ member คนไหนชอบเล่นกีฬาอ่ะพอพอพอแล้วพอแล้วบ๊ายบายอ่ะคิดถึง ไปแล้วนะ เอาไปแล้วนะ เป็นอะไรหนูเนี่ยบ๊ายบาย